แสดงว่ามันไม่อดนะ
ครัวดาราครับครัวดารา เชิญครับเชิญ วันนี้มีแกงขี้เหล็กครับ แกงขี้เหล็กซุปมะเขือ ซุปมะเขือนะครับ แกงขี้เหล็ก ซุปมะเขือ ซุปบักมี่ไม่ใช่มะเขือ ลาบปลาดุกนะครับลาบปลาดุก ปลาดุกของเราผลิตจากร้านกูดาราโดยตรง ปิ้งย่างโดยดาบอรุณอินช่วยนะครับ ปลาดุกย่างใหม่สด ดิ้น กระเดวกระเดวในกะละมังเอามาหมักด้วยขมิ้น จากปักใต้นะครับเหลืองอาราม หมูปิ้งหมูปิ้งซีพี หมูปิ้งซีพีหมูปิ้ง นมสดแมคโครนะครับ ตับย่าง ไก่ย่างนะครับน่องปีก มีบริการแล้วนะครับที่ครัวดารา ปากทางเข้า กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าทางเข้าบ้านพักตชด.นะครับพี่น้อง บริหารงานโดยคุณ ทิติชยาอินช่วยนะครับ ภรรยาของพี่ดาบรุ่นเขาเองเลย
นี่ลูกจ้างเหรอ
ฮะ
ลูกจ้างหรือเปล่า
ลูกจ้างนี่คือดาบอรุณนะครับเจ้าของร้านคือ
จ้างมา
คุณทิติชยาอินช่วยนะครับหรือคุณนุชเจ้าเก่า นะครับ เอาละ เรามาดูบรรยากาศกันเลยทีเดียวนะร้าน เราได้ยึดตู้ ATM ไว้เป็นที่ขายของเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ ตู้ของธนาคารกรุงไทยนะยังใช้บริการอยู่
เรียบไปที่เรียบร้อยแล้วเหรอ
ยังใช้อยู่นะครับแล้วก็ถัดมาอีกล็อกหนึ่งเป็นตู้ ATM เช่นเดียวกันแต่ว่าได้ เลิกใช้งานไปแล้วเราก็เลยทำการขายชั่วคราวนะครับ นี่คือบรรยากาศหน้ากองบัญชาการตชด.นี่ปากทางเข้าบ้านพักตชด.นะครับและก็นี่ บรรยากาศหน้ากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะ ของบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนซึ่ง อยู่ในใจกลางเมือง กลางเมืองหลวงเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับ กำแพงกองบัญชาการสวยงามมากสะอาดสะอ้านนะฮะ ของบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน นี่ครับ สะอาดสะอ้านต้นไม้ร่มรื่น นะครับ โอ้โหมี รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าอยู่หน้าเลยนะครับ อยู่ติดถนน สะพานข้าม ตามมาด้วยตรงข้ามตึกชินวัตร1นะครับลูกค้าเรามากันแล้ว นะครับ โรงพยาบาล นวติสมเด็จย่านะครับในสังกัดโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ทางเข้าออกบ้านพักข้าราชการตำรวจ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ติดกับโรงพยาบาลนวุติสมเด็จย่านะครับ สังกัดโรงพยาบาลตำรวจ ขอเชิญชวนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การ อุดหนุน ทำ
ไม่มันยังโดน